ชิมเลยอดูดชิมเลยแล้ว่อยให้คนที่เป็นภเรกิฟของเป็นเชชะตาคำกอที่ถาดทำมาได้ในมสิคนและดกเชกันแต่ละภารกิจของแต่ละคนก็ได้เตรียมสถานที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วทยอเืนไมคะอร่อยแซ็ปบ่แซ่บ

ออกไปภารกิจ JK ไปดูกันครับเราจะส่งจะส่ง JK เข้าไปเข้าเลยเรานับกินหมดหนังกไม่เปลี่นนังกินไม่เป็นตงนี้เลยไม่ได้นี่อกมีได้ังเดี๋ยวใมาม่ายงเดียวไป่งเรื่องไนปิดกล้องแล้วกลับมาไปกันครับทุกคนเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะพา JK จะส่งข้างในและออกมาออกอะไร Rồi mai Rồi mai, เมื่อ rồi mai จะ